สวัสดีครับ GARAGEsociety ครับสำหรับใน EP นี้จะพามาดูอาการสตาร์ทไม่ติดสตาร์ทเงียบของรถตู้ Hyundai H1 ต้องบอกก่อนว่าสำหรับคันนี้ลูกค้าไปคาร์แคร์ล้างห้องเครื่องยนต์มา ออกจากร้านสตาร์ทปกติกลับถึงบ้านพอรุ่งเช้าทำการสตาร์ทรถสตาร์ทไม่ติดนะครับ ลูกค้าจึงยกรถขึ้นสไลด์เข้ามาตรวจสอบ แต่ทีนี้สาเหตุอาการก็เป็นไปได้หลายอย่างครับ อาจเกิดจากสาเหตุอายุการใช้งาน หรือในช่วงที่น้ำท่วมที่ผ่านมาอาจจะมีการลุยน้ำท่วมสูง หรือเกิดจากการล้างห้องเครื่องทำให้พวกคราบน้ำมันคราบเขม่าต่างๆ ไหลลงไปเข้าไปในไดสตาร์ทก็เป็นไปได้ทั้งหมดครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวมาเข้าในเรื่องของวิธีการแก้ไขและการตรวจสอบครับ คันนี้ลองใช้เหล็กกระทุ้งที่ตัวไดสตาร์ทก็ไม่มีปฏิกิริยาใดๆนะครับ น่าจะเกิดจากไดสตาร์ทน็อกวิธีการมองภาพรวมของวงจรสตาร์ท ถ้าเป็นรถเกียร์ออโต้ไฟตำแหน่งเกียร์ตรง เมื่อเราบิดกุญแจสตาร์ทหน้า contact ของสวิตช์ตูดกุญแจสามารถต่อหน้า contact ได้ ให้เราไปดูที่รีเลย์สตาร์ทครับรีเลย์จะทำการต่อวงจรสั่งงานไปที่ solenoid ไดสตาร์ทเพื่อทำการเตะให้ไดสตาร์ททำงานนะครับสำหรับคันนี้ไฟแบตเตอรี่เต็ม ผมทำการวัดไฟของขั้ว ST เข้าไดสตาร์ทแล้วไฟมาปกติ เท่านี้เองครับ สามารถฟันธงได้เลยว่าเป็นปัญหาที่มอเตอร์สตาร์ท จุดนี้เป็นการมองวงจรแบบคร่าวๆสั้นๆนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆสมาชิกได้มองภาพออก โดยไม่ต้องทำการถอดมอเตอร์สตาร์ทมาทดสอบต่อตรงแต่อย่างใดนะครับ ต้องบอกเพื่อนๆสมาชิกอย่างนี้ก่อนว่าในคลิปนี้เป็นวิธีการตรวจสอบของผมเองนะครับ เพราะผู้ปฏิบัติงานหลายท่านอาจจะต้องถอดมอเตอร์สตาร์ทมาทำการทดสอบด้านนอก หรือเกิดความไม่แน่ใจในกรณีอย่างคันนี้ เมื่อเอาเหล็กกระทุ้งแล้วไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้ใด ๆ ของไดสตาร์ทก็อยากให้มองภาพรวมของวงจรสตาร์ทแล้วก็ทำการทดสอบอย่างที่ผมแนะนำก็ได้ครับ การแก้ไขก็มีหลากหลายวิธีอย่างที่หลาย ๆ ท่านทราบกัน ไม่ว่าจะซ่อมเปลี่ยนของใหม่มือหนึ่ง หรือเป็นของมือสองเชียงกงต่างๆนะครับ จุดนี้อยู่ที่ความเหมาะสมอยู่ที่ผู้ใช้รถเองนะครับ อยากให้ดูเรื่องของราคาความคุ้มค่าในการใช้งาน หรือการรับประกันนะครับ เพราะอะไหล่ตัวนี้มีความสำคัญ ถ้าเสียขึ้นมาจะทำให้สตาร์ทไม่ติด ตรงนี้ผู้ใช้รถจะต้องพิจารณาดีๆครับ คันนี้ลูกค้าตัดสินใจเบิกใหม่อย่างน้อยๆมี 8-10 ปีขึ้น หรือระยะทาง 150,000 กิโลเมตรขึ้นแน่นอนครับ ทีนี้การติดตั้งไดสตาร์ทของ Hyundai H1 จะอยู่ทางฝั่งซ้ายของหัวหมูเกียร์นะครับ น็อตยึดไดสตาร์ทกับหัวหมูเกียร์จะเป็นน็อตเบอร์ 14 นะครับ 2 ตัว และทำการถอดน็อตตัวเมียเบอร์ 12 ของสายไฟบวก แล้วก็ถอดปลั๊กขั้ว ST สวิตช์กุญแจนะครับ ที่ตัวไดสตาร์ท เดี๋ยวพาไปดูจุดหนึ่งนะครับ เป็นจุดที่ต้องเรียกว่าแนะนำกันนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนิดนึง ทุกๆ ครั้งที่มีการถอดสายไฟบวกที่เข้าไดสตาร์ทออก และมีการใส่เข้าไปใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการถอดประกอบไดสตาร์ทหรือว่าเป็นการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมก็แล้วแต่ ตอนใส่สายไฟบวกเข้าไดสตาร์ทจัดตำแหน่งสายของสายไฟบวกดีๆนะครับ ตรงนี้ เพราะมีเคสที่ว่าน้ำมันดีเซลไหลรั่วลงพื้นตลอดเวลา สาเหตุเกิดจากสายไฟบวกสีกับท่อน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ สายไฟบวกจะมีความร้อนสูงเมื่อสีกับท่อน้ำมันจึงทำให้เกิดการรั่วของท่อน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ จุดนี้ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ทีนี้ผมได้ทำการติดตั้งไดสตาร์ทเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวทำการทดสอบติดเครื่องกันนะครับ เครื่องยนต์ก็สามารถทำงานติดเครื่องได้ตามปกติเรียบร้อยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางการสังเกต แนวทางการตรวจสอบ และแนวทางการแก้ไขให้กับเพื่อนๆสมาชิก ถ้าเรามองภาพของวงจรออกจะทำให้การวิเคราะห์ปัญหากระชับสั้นลงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้คลิปหน้ามีอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวไว้พบกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ